สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีอีกเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมวันนี้สองคนแม่ลูกจะพาเข้าครัวมาทำเมนูง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้จะทำเมนูหมี่ซั่ว ผัดกระเพราสามชั้นค่ะท่านผู้ชมจ๋ารสชาติอร่อยแน่นอนเลยค่ะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่เคยทำไปลองได้เลยค่ะเมนูนี้ใกล้ตรุษจีนแล้วเรามาทำเมนู นะคะเมนูนี้กันเลยหมี่ซั่วผัดกระเพราหมูสามชั้นค่ะท่านผู้ชมรสแซ่บๆกันเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋าก็จะมีอุปกรณ์หรือว่ามีวัตถุดิบดังต่อไปนี้ค่ะก็จะต้องมีเส้นมีเส้น หมี่ซั่วค่ะหมี่ซั่วก็ลวกน้ำประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะหรือว่า สามถึงห้า นาทีแล้วก็เอามา สะเด็ดน้ำจากนั้นก็ใช้น้ำมันใช้น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันน้ำมันงานะคะแต่คุณแม่ใช้น้ำมันงาในวันนี้นะคะแล้วก็มาเคล้าให้มีกลิ่นหอมนะคะท่านผู้ชมจ๋าเอาน้ำมันงามาเคล้าเคล้าคลุกเคล้าหลังจากที่เราลวกเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมเราก็ใช้น้ำมันงาคลุกลงไปจากนั้นเราก็มาทำน้ำนี่เลยค่ะ น้ำราดของเรานะคะน้ำราดของเราในวันนี้ก็คือนี่ ที่จะเป็นน้ำไปคลุกกับหมี่ของเรานะคะหมี่ซั่วของเรานะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้คือน้ำราดหรือน้ำปรุงรสชาตินั่นเองค่ะนะคะท่านผู้ชมจากนั้นก็จะมีนี่เลยค่ะอันนี้พริกตำไว้นะคะพริก พริกกระเทียมนะคะพริกกระเทียมตำผัดกะเพราอะค่ะแล้วก็จะมีพริกหั่นแว่นไว้แล้วก็มีใบโหระพามีต้นหอมนะคะท่านผู้ชมจากนั้นก็จะมีหมูสามชั้นนะคะท่านผู้ชมแค่นี้ค่ะเราก็จะกินได้อร่อยแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำของเราเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะแล้วก็ใส่สามชั้นลงไปเจียวก่อนค่ะ เจียวให้น้ำมันแตกก่อนนะคะท่านผู้ชม วิธีเจียวหมูสามชั้นก็คือ ไม่ให้เขาปะทุหรือว่าแตกน้ำมันมากระเด็นรถเราก็คือเอาไปขยำกับน้ำส้มสายชูซะก่อนนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนิดนึงนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ใช้วิธีนี้ค่ะน้ำมันก็จะกระเด็นนิดหน่อย นะคะอาจจะไม่กระเด็นเลยก็ได้นะคะก็ ทำให้แบ่งเบาของการกระเด็นไปค่ะท่านผู้ชมนะเขาก็จะ แตกมันแล้วก็จะไม่กระเด็นน้ำมันจะไม่กระเด็นมาถูกมือเรานะคะท่านผู้ชมก็ใช้โดย โดยใช้เอาไปขยำกับน้ำส้มสายชูนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ขึ้นอยู่กับว่าหมูมากหมูน้อยนะคะท่านผู้ชมจ๋า นะอันนี้เราก็ไปขยำกับน้ำส้มสายชูนิดหนึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับของคุณแม่นะคะ แล้วก็มาเจียวให้มันแตกมันก่อนนะคะจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาพริกกระเทียมไปเคล้าคลุกนะคะท่านผู้ชม ผัดไม่ยากนะคะเมนูนี้แค่เรามาลวกเส้น แล้วก็คลุกน้ำมัน นะคะ แล้วเราก็กินได้ปรุงรสชาติน้ำซอสไว้ค่ะราดแล้วก็เอามาหมี่ซั่วเราก็สามารถกินมีที่มีรสชาติได้จะไม่มีรสชาติจืดก็จะเป็นในสไตล์รสแซ่บๆเผ็ดๆนะคะในสไตล์ไทยๆนะคะแล้วก็เราก็ใช้น้ำมันงา คลุกเคล้าเมื่อลวกเสร็จแล้วไม่ให้เส้นติดกันนะคะโดยใช้น้ำมันงาหรือน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ นะ น้ำมันพืชก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วเราก็เอามาลวกเอามาคลุกให้หอมนะคะแล้วก็ ใส่กระมังทิ้งไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะคะจากนั้นเราก็จะไปทำของน้ำปรุงหรือเรียกว่าน้ำซอสนะคะรสชาติเราก็ชิมไว้ก่อนเลยเพื่อสะดวกในการทำนะคะมันจะได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นะคะเราก็ชิมรสชาติเอานะคะว่าเราต้องการรสชาติแบบไหนหวานเค็มแบบไหนขึ้นอยู่แต่ละบ้านนะคะรสชาติรับประทานก็ ไม่เหมือนกันค่ะ ปรุงเอาได้เลยค่ะก็ใส่ซอสหอยก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยค่ะ จากนั้นเมื่อเราใส่หมูแล้วน้ำมันเริ่มออกแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าก็จะมีการกระทุนิดหน่อยนะขนาด ขยำน้ำส้มแล้วนะคะก็นิดหน่อยค่ะไม่กระทุเยอะอ่าเราก็ใส่พริกกะเพราลงไปเลยค่ะที่ตำไว้เตรียมไว้นะคะท่านผู้ชม เราก็ใส่ลงไปผัดกับหมูสามชั้นของเรานะคะเจียวให้หอมเลยค่ะจะเอารสชาติแซ่บขนาดไหนนะคะท่านผู้ชม เราก็เคล้าแล้วเราก็เอาเส้นไปคลุกเลยค่ะท่านผู้ชม ก็ปรุงรสชาติ พอได้รู้สึกว่าพริกเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะท่านผู้ชม เราก็เอาใส่เส้นลงไปเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋าอันนี้เส้น หมี่ซั่วนะคะท่านผู้ชม อันนี้หนึ่งห่อใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ทำอ่ะ อันหนึ่งห่อใหญ่เลย แล้วเราก็มาใช้ตะหลิวสองอันค่ะ เคล้าแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ไฟไม่ต้องแรงนะคะท่านผู้ชมจ๋า ใช้ไฟอ่อนนิดนึง คลุกเคล้า หมี่ซั่วกับ หมูสามชั้นกับพริกที่เราเจียวให้หอมพริกกระเทียมให้หอมนะคะท่านผู้ชม ให้เส้นนิ่มค่ะให้เส้นนิ่ม อันนี้เราลวกมาแล้วใช้ สามถึงห้า นาทีลวกแล้วเราก็เอาขึ้นมา สะเด็ดน้ำแล้วเราก็ใช้น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันงาก็ได้แล้วแต่นะคะใครมีน้ำมันอะไรก็ใช้ได้หมดละค่ะ น้ำมันพืชก็ใช้ได้ นั่นเส้นเขานิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ ปรุงรสชาติเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้น้ำซอสที่คุณแม่ปรุงรสชาติไปแล้ว ก็จะอร่อยอีกสไตล์จากที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงตรุษจีนแล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชม ก็ อันนี้เป็นเส้นที่เหลือจากปีที่แล้ว คุณแม่ก็จะซื้อมาหลายห่อหน่อย ก็มีเหลืออยู่นะคะ ก็เอามาทำ ส่วนของปีนี้เรายังไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้ของที่เหลืออยู่ของแห้งๆ ส่วนใหญ่แม่จะซื้อของแห้งไว้ เก็บไว้ในตู้นะคะ เผื่อเราอยากกินอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาขึ้นมาทำได้นะคะ ซื้อตุนไว้ เราอยากกินอะไรเราก็หยิบขึ้นมาทำได้เอง โดยที่ไม่ต้องไปซื้อนอกบ้านค่ะ คุณแม่ของเราก็จะทำขึ้นมาเองนะคะ อยากกินอะไรเราก็จะทำ เราก็จะ ตุนพวกวัตถุดิบไว้นะคะ แล้วก็เราอยากกินอะไรเราก็หยิบขึ้นมาทำได้เลยค่ะ ท่านผู้ชม ประมาณนี้แหละค่ะ เราก็จะใส่ พริกนะคะท่านผู้ชม ใส่พริกหั่นท่อนลงไปเพื่อเพิ่มสีสันนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ใส่ต้นหอมลงไปนิดนึง ใบโหระพาหน่อยนึงนะคะท่านผู้ชม ก็จะดูน่ารับประทานค่ะ สีสันน่ากินค่ะท่านผู้ชม เราก็คลุกเคล้าค่ะท่านผู้ชมจ๋า รสชาติเราชิมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะอร่อยอีกในสไตล์นึงถ้าใครอยากแซ่บๆ อยากได้รสชาติแซ่บๆแบบนี้ ทำตามคุณแม่ได้เลย ก็จะมีรสชาติแซ่บนัวค่ะท่านผู้ชม กับหมูสามชั้นหรือว่าหมูสับ มีหมูอะไรในตู้เย็นก็ใส่ลงไปได้ค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้ ต้องเจาะจงว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรก็ใส่ลงไปได้ ที่เรามีของตุนอยู่ในบ้านอยู่แล้ว นะท่านผู้ชมจ๋า ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชม นะก็จะดูน่ากินอีกแบบหนึ่ง นะ เดี๋ยวดูเส้นว่านิ่มหรือยัง อ่ะโอเค เส้นโอเคแล้ว เราก็จะตบท้ายด้วยโรย ผักลงไปโรยใบ โหระพาใส่ลงไป ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม แม่ก็จะปิดแก๊ส ผัดไม่ยากเลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ท่านผู้ชมจ๋าก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูหมี่ซั่วผัดกระเพรารสแซ่บๆนะคะท่านผู้ชมรสชาติเด็ดของคุณแม่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะนำไปทำนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.